ทริปจีนจางเจียเจี้ยเฟิ่งหวงนะคะ ไม่ลงลานรัฐบาลอาหารจัดเต็มนะคะ ทุกมื้อ
ทุกมื้อทุกมื้อเลยอันนี้
เที่ยวทุกวันพักดีคือ 5 ดาว
พัก5ดาวทุกคืน
5 ดาวเลยเหรอ เพียง 28999 อันนี้เป็นพาราเริ่มต้นนะคะ
999 จะนัดที่สนามบินสุวรรณภูมิตอนบ่ายโมงออกจากสุวรรณภูมิเนี่ยตอน4โมงเย็นไปถึงที่จีนเนี่ยตอนประมาณ
ค่ะ
สองทุ่มยี่สิบ คือไปถึงก็คือไปที่ตึก72ชั้นเลยหลายท่านอยากไปช่วงเย็นอยากไปเห็นไฟก็โปรแกรมนี้ก็แนะนำแล้วก็พักผ่อน
ผ่อน เช้าวันที่2เราทานอาหารเช้า
ทานอาหารเช้าที่โรงแรม
ที่โรงแรมกันให้เรียบร้อยนะคะทางไปไหนต่อคะ
จากนั้นเดินทางไปที่เมืองฟูหลงเจิ้นค่ะ
ไฮไลท์เนี่ยก็คือนี่เลยน้ำตก
ใช
อาร่มณ์แบบไนแองการาพวกอาคารบ้านเรือนต่างๆก็อยู่บนน้ำตกเลยนะคะแล้วก็ทานอาหารกลางวัน
ทานอาหารกลางวันเสร็จก็ชมเมืองโบราณเฟิ่งหวง
เขาเรียกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆเวนิสเลยเพราะว่าล้อมรอบด้วยแม่น้ำ
แม่น้ำไปล่องเรือแม่น้ำถัวเจียง
อันนี้ก็คือรวมค่าเรือแล้วด้วย
นี้ รวมแล้วค่ะชมเมืองกันไปชิลๆนะคะรับประทานอาหารเย็นที่ภัตตาคารค่ะ
หลังจากนั้น ก็เตรียมตัวพักผ่อนเข้าที่พักในโรงแรมเช้าวันที่3มา
พักผ่อนแล้วก็เข้าที่พัก วันนี้จะพาไปที่อุทยานจางเจียเจี้ยค่ะอันนี้ก็จะไปที่หุบเขาซู่ยี่แล้วก็ภูเขาเทียนจื่อซานเป็นยอดเขาแบบเสาหินทรายเที่ยวเสร็จก็ทานอาหารกลางวันช่วงบ่ายไปเทียนเหมินซานประตูสวรรค์อันนี้รวมเรียบร้อยค่ากระเช้า1ขาแล้วก็ค่าบันไดเลื่อน1 ขา
ค่ะ แล้วด้วย ค่ะ มีพวกระเบียงกระจกสามารถเดินถ่ายรูปได้
ช่วงเย็นนะคะจะมีในส่วนของการแสดงโชว์จางอี้โหมใช่แต่ว่าอันนี้เป็น option
อันนี้เป็น optional เพิ่ม ใครที่แบบว่าอยากซื้อเพิ่ม
อยากซื้อเพิ่ม
ก็สามารถซื้อได้ใครที่ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรไปพักผ่อนที่โรงแรม
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรใช่วันที่4ก็ทานอาหารเช้าที่โรงแรมค่ะแล้วก็ไปกันที่ลำธารแซ่ม้าทองมันจะเป็นลำธารที่ไหลไปตามช่องเขาสวยงามอยู่เหมือนกัน
ค่ะ โอเคแล้วก็มีสวนจอมพล
สวนจอมพลใช่
ค่ะ พักทานกลางวันนะคะแล้วก็ไปภูเขาอวตารเห็นเป็นแบบยอดเขาสูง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 ก็คือสวยมาก
ชื่อสาร แต่สวยใช่
ก็คือ
อันนี้ก็รวมกระเช้าแล้วก็ค่าขึ้นลิฟต์แล้วด้วยค่ะ
รวมหมดแล้ววันนี้ก็ทานอาหารเย็นแล้วก็พัก
ทานอาหารเย็นแล้วก็เข้าที่พัก
วันที่ 5
เราจะไปชมความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติภาพเขียน 10 ลี้
10 ลี้แล้วก็ช่วงกลางวันพักทานอาหารกลางวันค่ะ
แล้วก็จะไปล่องเรือค่ะที่ถ้ำมังกรเหลือง
บรรยากาศสวยมากเลยนะ
สวยมากใช
เขาเปิด่ไฟข้างในนะคะตระการตาสุดๆคือรวมค่าล่องเรือแล้วด้วยนะคะแล้วก็ยังมี optional เพิ่ม
เป็นสะพานข้ามหุบเขาสะพานกระจกใช่อันนี้ต้องซื้อเพิ่มไม่บังคับซื้อเหมือนกันค่ะ
จบ ก็ทานอาหารเย็น
ทานอาหารเย็นแล้วก็เข้าพักที่โรงแรมเช้ามาก็จะไปที่ทะเลสาบเป่าเฟิงหู
นะคะ ชมวิวทิวทัศน์นะคะที่บรรยากาศก็คืออารมณ์มีความเหมือนกุ้ยหลินเหมือนกันนะ
ชมวิวใช่ กุ้ยหลิน
แล้วก็พักทานอาหารกลางวัน
เสร็จก็จะไปพิพิธภัณฑ์ภาพวาดหินกรวดทราย
อันนี้แนะนำค่ะสำหรับคนที่แบบชอบแนวศิลปะแล้วก็ทานอาหารเย็น
ไฟกลับจะเป็นไฟตอน สามทุ่มยี่สิบ จะมาถึงกรุงเทพประมาณ ห้าทุ่มครึ่งค่ะ
ห้าทุ่มครึ่งนะคะเรียกว่าคุ้มสุดคุ้มมากๆสนใจก็คือทักแอดมินมาได้เลยจ้า
ใช่ ใช่ค่ะ